พาคุณผู้ชมไปกันที่โคราชหรือจังหวัดนครราชสีมานะครับตำรวจโคราชใจดีนะครับเขามีการสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็สวมเสื้อผ้าให้กับชายผู้หนึ่งนะครับซึ่งมีลักษณะวิกลจริตนะครับหลังจากเดินอยู่บนริมถนนหลวงซึ่งก่อนหน้านี้ประชาชนนะครับก็ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเนื่องจากหวั่นว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับ อาสากู้ภัยฮุก 31 โคราชจุดวังน้ำเขียวได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนนะครับว่ามีชายหนึ่งรายนี่นะครับที่สวมเสื้อสีดำแล้วก็กางเกงขาสั้นสีเหลืองลักษณะคล้ายกับคนวิกลจริตเดินข้ามถนนเดินไปเดินมาบนถนนสาย 304 บริเวณบ้านบุตะโกตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาฝั่งขาเข้าอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายก็เลยขอให้ช่วยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ โดยทางกู้ภัยนะครับได้ประสานรายงานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.วังน้ำเขียวร่วมตรวจสอบเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือนั่นเองครับก็มีการเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับสวมชุดใหม่ให้กับชายคนนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยให้ด้วย โดยจุดเกิดเหตุพบชายหนึ่งรายรูปร่างค่อนข้างสันทัดเดินเท้าเปล่าเพียงลำพังอยู่ริมถนนแล้วก็ไม่สวมเสื้อสวมเพียงกางเกงตัวเดียวแต่ว่าขาดวิ่นเกือบหมดนะครับเจ้าหน้าที่จึงเข้าไปสอบถามแต่ชายคนดังกล่าวมีท่าทางตกใจเจ้าหน้าที่แล้วก็กู้ภัยจึงช่วยกันล้อมเอาไว้แล้วก็ใช้ไม้งามดันตัวเอาไว้นะครับจนชายคนดังกล่าวมีท่าทีสงบลงจากนั้นจึงสอบถามอีกครั้งแต่ก็ไม่ยอมพูดจาหรือว่าให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตรวจสอบไม่พบหลักฐานยืนยันตัวตนอีกด้วยครับ ทั้งนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนวิกลจริตหรือมีอาการทางจิตแล้วก็เดินเร่ร่อนไปทั่วนะครับไม่มีหลักแหล่งกู้ภัยก็เลยนำหน้ากากอนามัยพร้อมด้วยเสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นมาให้ชายคนดังกล่าวได้สวมใส่ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจใจดีก็สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็เสื้อผ้าให้กับชายคนดังกล่าวโดยไม่รังเกียจนะครับก่อนจะนำตัวไปที่โรงพักเพื่อที่จะตรวจติดตามญาติให้มารับตัวกลับไปดูแลกันต่อไปนั่นเองครับก็นอกจากจะติดตามบรรดาญาติให้มารับตัวกลับไปแล้วเนี่ยเบื้องต้นอาจจะต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าพบเชื้อแน่นอนว่าคนที่อยู่ในวงรอบไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่ากู้ภัยเองก็ดีก็อาจจะต้องมีการตรวจหาเชื้อนะครับตามๆกันไปแล้วก็อาจจะต้องกักตัวหลังจากนี้ด้วยนะครับ